สวัสดีเจ้วอนะคะ
ประกันปีก็ได้5,000
ป้าด เขาถึง
5 บาท
น้ำเบิดบ้านติ
เออถือว่า
เอาฟ้อนซะก่อนเถอะนะฟ้อน
ก่อน
โจะเออฉลองฉลอง
เอ้ย อัน
จ้า
02
ไปจังใดก็มาจังใดให้เขาหางเดียวได้ติ
ให้หางเดียวตัวเดียวนั่นล่ะ
ตัวไหนเจ๊
โตใด
0220นั่นล่ะ
นั่น
ป้าดโต
020นี่ดิเดี๋ยวข่อยเบิ่งอันนี้ก็ได้
เฮ้ย
ใส่ใส่
ฟ้าว
อันไหน
อันข่อยเขียนข่อยเสียงไว้เพื่อนนั่ง
เออ
ข่อยเสียงไว้นี่
เอามาเจ๊มานั่ง
เพราะว่า
ไหน
ก่อนเจ๊
เสีย
พี่มานั่งพี่มานั่งพี่
นี่ปาเงินเขาธนาคารพ่อนี่
เอามานั่งมานั่งก่อนเจ๊นั่งก่อน
แต่เสียงไหวว่าไง
เสียงใส่บันนี่เสียงใส่ผมก็นอนข่อยว่าข่อยฝันได้
ว่า
โอ้ยกระดาษเจียงเด็กก็จะแม่นเฮ็ดงามเนาะ
เออ เขาได้ไปเสียงใส่ผมก็นอนโอ้ยเนาะ
จะแม่นบ่ลงทุนเนาะเสียงเด็กก็ได้
บ่ลงทุนคนขี้ที่
ป้าดโต
คนฉีทีเติมเต็ม
นี่ล่ะ ล่ะ
อันฝันดีบ่เสียงไว้
เต็ม
เสียงแล้วเราฝันดีฝันเห็นว่าเขาเงินของธนาคารไปอ๋อ
มองไม่เห็นเลย
เห็นไปบ่อยจะฟังเนาะ
แมนแมนเว้าอยู่จ้ะ
เออก็แล้วไปฟังไปเงิน
เอาเว้าอีกแน่อันเบิกทรัพย์บ่ได้มาเดิกับโอปอน่ะ
นั่นล่ะ
อืม
ปอไปซับบ่ได้มา
บ่ได้มาเอานำ
เอาลงก่อนเจ๊เอาลงก่อนเอาลงก่อน
เอาน้ำ
เอาลงซ้ำบ่
นั่นล่ะ
เออ
พอกันเลย
เห็น
เขาบอกเขาเรียกบอกว่า2002เด้อเขาเจ้ามืออย่างเขาลอกซื้อน้ำเขาซื้อสามเจ้า
อืม
ป้าด
เขาก็ได้ 5,000 ละ
โอ
เอ้ อ อันสิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเบิกทรัพย์ว่าโอปอบ่ได้มานำหมู่มีแต่หมู่มาเฮ็ด
นั่นละ ก็เลยได้ ปอมันบ่ได้มา
เออ
ให้เขาหางเดียว 2002ว่าเด้
ไอ้เจียมาเลยโศกเด้เจียคนนี้
เออ
เดี๋ยวมาส่งเลย
เตี่ยมาโศกเลยเตี่ย
เจียมาเลย
เตี่ยมาหมูเศร้านี่โศก
ค่ะ
เดี๋ยวมาส่ง
เลยเตี่ย
โอ้
เลย
มันเป็นธรรมจารย์เตี้ยมาตัวนี้
เจียมา
เซียนมาก
FC เพิ่นก็ว่า
เลยบอก
เห็นผู้บ่าวไม่ได้เลยอ่ะ
ได้นำอยู่
ว่าบ่ได้มาผู้บ่าว ไอ้เรื่องสิ
เป็นเบาบ่ได้มักเบา
อันเจ้ก็สิฮู้ว่าเจ้ว่าถือปล่อยหางเดียวเลยว่าซั่น
ว่าทางเดียว
อยู่ซื่อๆนี่ FC ทักมาฝากเงินให้เจ้วอแน่เพิ่นว่า
ค่ะ
ถือ 2002เอ้ามาบอกมาถือแต่เหิงว่าซั่นเอ้าเบิกทรัพย์ไม่ได้ไปบอกว่าซั่นเขาออกข่าวบ่ลืมว่าซั่น
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เออ
งงทีบเลยแหม
จ้า
เออ
มันนาก็มาอีกเด้อ
แม่นอีหลีบ่ให้เขา 20 อีหลีบ่
อีหน่อยละบอก
บอก
เจ้
202
หางเดียว
มันบอกเมื่อสุดท้ายนะมันมาแล้วก็บ่แม่นบ่มองสิว่าสิบ่ให้ไว้ฟังเลยตัวบ่เป็นว่า
เออ
เราก็ถือสุงวดเนาะ
ว้าว
0220
วางหกวางสี่หกก็ถือเนาะ
จ้า 16ก็ถือโอ้ยว่าเฮ็ดนับเก็บนำ
ทางบ่มีผู้มาเฮ็ดชีพเนาะ อืม
19ก็ถือพวกต่อไปก็ถือ
เอ้ยบ่เฮ็ดแล้ว
เก่าแม่ลุงเนาะงวดนี้บ่มา
ว่าแม่นบ่ออกแหละเออ
เฮ้ยไม่ให้ทำเนาะก็ไม่กล้ามาแล้วเนาะ
อุบัติเหตุอีเต้ามาลอยนะบ่ได้ต้องจ้ะอีเต้ามาหาเอา
บัดนี้มาเฮ็ด
อืม
ก็ว่าเขาบ่ได้ก็ได้ทำไปแล้วทุน
ทำรถแล้ว
บ่ดังเพราะเขาว่าขาดอกเฮ็ดก็นั่น
เออ
ขาจังไดกันเขาขาเขาขาเจตูก็เบิกทรัพย์ตายแล้ว
ก็ย่าน บ่เปียก ตีเขาก็บ่รู้จักเขาบ่รู้จักเว้ยเขาก็ย่าน
ผู้ปล่อยเลขเลยเนี่ย
เออเจตูก็เบิกทรัพย์นี่แฮงอยู่สุดช่อง
ตีเขาก็รู้จักเขาก็
เออ ข่อยแฮงไปแล่นหมุน
รู้จัก
เขาสิ
ป่าหมุนดงสุมุมสุแก่
เขาสิกาเขาจังไดบวกเขาบ่ถือ
ข่อยก็บ่รู้จักข่อยหัวเสียหัวอ่อน
คันแม่นเขาขานี่คือเขาสิขาบัดข่อยบอกบ่ถูกนี่ล่ะ
เท่ๆนั่นล่ะ
เออ
FC
เอาบาทนี้เนาะอัน
จ้า
เออเอา
เบิกทราบก็ได้แบบงงๆแหละเอาเพิ่นฝากมาให้เด้
อีหลาใส่เงิน อีหลาให้จ้าไม่อีหลา
1,000 บาทแล้
อ
วสาธุ
เด้อไม่เรื่องเฮ็ด
ฟ้อนเจ๊เจ๊ฟ้อนหน่อย
สาธุ
เท่เด้อ
เจ๊
ก่อน
เรื่อยๆไปที่เด้อ
เจอ
เจ๊วอ
มันจะคอยมาเรื่อยๆดอก
เออ
อืม
อืมโอ้
เจ๊วอเราสิบ่ปล่อยหลาย
ย
อืม
เม็ดเนาะเจ๊เนาะ
อืมเดี๋ยวกระใช้น้อยๆนะ
อันเดียวก่อนเดียวก่อนเจ๊เจ๊
กระใช้นั่นอยู่
อันเงินก้อนแรกมันว่า
เป็นก่อนแรกไม่ได้เงิน
ก้อนแรกวะเนี่ย
ก่อนแรก
ก้อนแรก
ย่ายวันแรกเราหายลอยดู
โอ
โอ้
มา
้
ผู้เฒ่า
หมู่ทีมงานบางแรงนี่มาอยู่แม่นบ่
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าให้
เจ๊เจ๊
ผู้เฒ่า
เบิ่งท้ายเงินแหน่มันโตใด
จ้าคนสิตัวไหนวะ
ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเงินก้อนแรกเนี่ยเบิ่งท้ายให้ดูโตใด
ก้อนแรก
ข้างหลังข้างหลัง
เห็นหุง
ขาก็เพชรกูนั่น
อีหลาน้อยอีหลาน้อยมาเบิ่ง
เอออีหลาน้อยเห็นตัวไหน
อีหลาน้อยเอาเบิ่งได้นะตัวไหน
ไปอีหลาแม่
อีหลาไปดูหน่อย
นะ
เบิ่งให้
ลูกเร็ว
ตาในเรื่องอีหลาคนสวยเด้อ
เออ
ละ
โอ้เพิ่นบ่กล้า
ไปลูกหลา
เออต้องถือให้อยู่
โอ้ยมานี่จะถือให้มาไปดูให้ตาหน่อย
คุยกับแม่อยู่
มาดูอีหลา
ไปคุยกับอ้อมก่อน
แม่อยู่ คุยกับแม่อยู่
เบิกทรัพย์ไปคุยกับอ้อมเลย
เออหันละเออละ
กับแม่อยู่
มัน
ไปอ้อมมา
46บ่นางไม่หยังที่หยัง
ย่าเอง อยู่ไส
เอาบัดที่นี่ก็สิคือ
สวัสดีค่ะบ่มาหาตะเกียเนาะ
ก็ดีแท้เขาจะไปใส่ปอดมาให้ท่าน
เจแล้วก็
ไม่รู้เหมือนกันได้มาแบบงงๆครับ
เออเจ้
ที่
ทั้งที่ผมไม่ได้มาทำนะ
ว่าคนดังคนดัง
เบิกทรัพย์บ่ได้มาแต่ว่าเจตู่กับทีมงานมาเนาะ
เออตัวว่าเดี๋ยวมาทำ ถ้าตัวบอกตัวเขาสิดังเขาสิดังเนาะ
เดี๋ยวเจ๊ ดูดิดูดิ
มันสิได้เงินหลายเนาะ
ก็ได้ละ
เออถ้าผมมานี่ดังเลย
ก็จังค่อยบอกนั่นล่ะว่าเจ้า
เออบัดนี้มาไม่เด้อ
ถ้าเกิด FC ได้แค่งวดเดียวเขาจะไม่ตามเขาจะตามงวดที่สามที่สี่ไป
มาอีก เออ เออแล้วมาแน่พากันมาอีกมาอีก
จ้า ถ้าคิดว่าจะเป้งนี่คือ
742
เออเขาสิบอกอีนั่น
นั่นเลย
742
อีกที่ละมันฟันดีมันบอกเขา
เออมาเฮ็ดมาเฮ็ดคลิป
มาอีกเด้อไก่มือคือมือมานะ
จ้า
742 ไปแม่
742
โอ้ยพี่น่ะ
อย่าง 742 นะ
ป้า ด
742เงินก้อนแรกจาก FC
เอาเขียนแม่เขียนแม่
เอาต่องวดไว้เลยเนาะเจ๊เนาะ 742เนาะ
เฮ้ย 742เด้อดิ
ต้องงวดไปเลย 742
มาก็ดีแต่ท่านโปก็ดี
หลายเนี่ย
เออเออ
เดี๋ยวสัมผัสเจ้ว่าก่อน
บ่ นั่น
โอ้
นี่ล่ะ
742 ยอดเงิน
แล้ว
นั่น
อ่อนนั่นท้ายเงิน
ก็บอกเจ้าดังว่าว่า
เต้กูบ่รู้จักกูเลยเสียมึงกูเสียมึง
เจ้าบ่ฮู้เนาะก็บ่บอกบ่ฮู้เนาะ
จดจดแน่
กูบ่บอกไว้
เจ๊เจ๊จดแน่
742
742
เงินหมานเงินหมานจดแน่
มึงบอกกูว่าสิเสียนี่
แม่น
มันค่อยมาเอกเดี๋ยวกูว่า
เงินหมัน
ต้องไปมาเองมันต้องเสีย
ก้อนแรกของเจ้วอ
ไอ้นุช
ต่องวดไว้ก่อนเลย 742
เออต้อง
เจ๊มาเขียนได้ถูกเลยเนาะ
เจ๊เขียนไป
แม่น
อันเจโนตี
916 บ่เข้า
ไปใส่สอยผ้าระบาดนี่
เจนุชนี่ต้องหาเงินไปจ่ายดอก
<laughs> เจนุช
เออเดี๋ยวเอาตัวนั้นนะลูก
เจนุช เลขออกเห็นนั่งหน้าซีดอยู่
จ้า
เออแม่น
หน้าซีดเลย
เจ้าต้องหาเงินไปจ่ายดอกทองเด้อเจ้ามายืมเจ้วอเลยเจ้า
อืมแม่นอยู่เจนุชนี่
ต้องมายืมเจ้วอไปจ่ายดอกทองแล้วเจนุชเนี่ย
ยืมเจนุชเลย
แม่นเจนุชบ่หมานเลยแบบ
มันกำลัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โศก กำลังลังเขาที่เขาโศก
ร่างเขาแล้วแม่นว่าวันนี้
ปูมาแล้ว
นี่ล่ะ
ดวงเจ้าขึ้นเนาะ
โอ
เจตูถึ
เจ
้
งบอกว่า ถ้าแตกงวดแรกอย่าสะฟ้าว YouTube ก็เพิ่งมาเฮ็ดงวดแรกแตก19แม่นบ่
เด็กมันเรียกเขาดังที่เขาเสียขึ้นหลายเนาะ
แล้วถ้าเกิดเจ้าต่อวังหันบัดนี้46เจ้าน่ะแตกอีก
ป้า
หลายคนหลายคน
งวดนี้เจ้าเอาเงินโอ้ยพี่น้องเห็นบ่
เอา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 ต่องวดต่องวด
แค่คนเดียวน่ะแค่คนเดียวเพิ่นก็ให้เจ้าตั้งว่าเป็น
อืม 742
ยกยกเจ
เงิน
ต่อหัวเออ
ยก
เอ้ยต่องวดไว้
เออ
อ๋อ
ก่อนนะครับผม
บอกไว้นะ
ต่องวดไว้ก่อน
742 ต่องวดเจ๊วอ
เงินก็ 742 ต่อหัวด้วย
742 ค่ะเป็นยอดเงินเด้อพี่น้องเด้อ
ยอดเงินเพิ่นเด้อ
742
742ต่องวดค่ะ
ถ่ายเงินเนาะ
ถ่ายเงิน
เออ
เงิน
แล้ว
ถ่ายเงิน
ก้อนแรก
แต่ว่าสำหรับได้ยินเจว่าบอกว่า
ทาง FC เพิ่นให้เจ๊วอเนาะ
เลขลูกสาวที่ว่าให้เนาะทุกงวดทุกงวดแม่นบ่ค่ะ
โอ้ลูกสาวส่งให้
ลูกสาวโทรมาให้ใกล้มือพุ่นอ่ะ
ลูกสาวเป็นคนฝัน
โอ
ค่ะใกล้ๆมือ
้
อืม
กดไลค์กดแชร์
ไปมือจะ
ใกล้มือจะได้
กดรอไว้
แต่ว่าก็บอกพี่น้องไว้ก่อนอันนี้บ่แม่นเลขลูกสาวเราดิอันนี้เป็นเลขถ่ายเงินใบพันใบแรก
อ่า เออบอกเพิ่นแน่
ไปก้อนแรก
สำหรับ ถือเลขมาอันบอกเลขแตกมา
เออ
กี่งวดนะเจ๊
ฮะ
จักงวด
3-4งวดแล้ว
3-4งวดของก็ได้พันเดียว
อ่า
เออ
3-4 งวดเพิ่งได้1,000
เออมันบ่นั่น
ดีใจบักคักพี่น้อง
อย่าอืม
ดีใจหลายแล้วก็เลย
อืม อ่ะ
นั่นแล้วก็เลยว่าเอายอด
หัน
เออ
เพิ่มไป
มาทั้งพี่นำเออหันไล่มา
79 กับ 19 กับ 46กับเลขต่อไปพุ่นนะ
นั่นแล้วถือคัก
เขาถือเนาะ
อืม
เป็นเรียงคิวมาเลย
อืม
เรียงคิวเลยแม่นบ่
ซุ่มน้องหานมาถามมันเสาสั้นสั้นมาถามเลขก็นำจองมันบ่บอก
อืม
บ่
อืม
เล่าอยากให้เล่ามาดันเจ้าน่ะ
เอามาเอาลงก่อน
มาดัน
ดีแล้ว
บาดนี้เจ้มันสิดังเอาลงก่อน
ข่อยว่าไป
เอามาให้เจ้าน่ะออกมันดีแล้วเพราะว่าเจ้าเพราะว่า
กันเลย ข่อยกันเลยซื้อหน่วยข่อยบ่นั่น
เราอยู่ในเมือง
บ่มัน
เจ้ฟ้อนซะก่อน
เจ้าน่ะอยู่จังซี่เจ้ามีแต่เจ้า
บ่ล่ะ
ฟ้อน
อยู่ผู้เดียวเอาฟ้อนฟ้อนเอาฟ้อน
ให้เราฟ้อนแก้บนปู่ก่อน
เดี๋ยวผมจะปูลองหารดินี่
เออ
เออย่า
ปูหนองหาน
เออ
ปู่
ผู้หารบ้าง
เต
อืม
เอาเว้าเลี้ยงปูหนองหานให้เจตู่ฟังแหน่ของใจกับ
ไป
FC
เป็นคนกังเวียนนั่นนะ
เพิ่นเป็นจักไดจังได้ผูกพันนำเพิ่น
ฮะ
เป็นจังไดคือได้ผูกพันนำเพิ่นซั่น
เว้าว่าท่านได้เข้าใจปานใดแต่บางเวียนสิเว้าให้ฟัง
โอ้ยเพิ่นอยู่หาถ้าไปอยู่โรงหารคนเพิ่นหัวเสี่ยงมันหยังเอี่ยอยู่ดอกปูอาหาร
อืม
อืม
เอี่ยก็มามักปูมามักเพิ่นเลยเอา
อืม
ผู้มามักเอื้อย
เพิ่นเป็นเมีย เฮาเลยถือน้ำเอี่ยน้ำบายเฮาป้า
อืม
โอ
แย่อ่อน
้ พี่สาวเป็นเมียเพิ่น
อืมอยู่โรงเราอยู่โรงหารบัดอยู่โรงหารพุ่นเด้
โอ้
อยู่หอพุ่นน่ะหอ
อืม
ติ
ค่ำอืม
อืม
เฮาสิสูบยาเขียวหมากลงควงสิสูบยาเขียวหมาก
อืม ลงควง
เออลงควงยามเพิ่นมาเทียมนะ
ควง ยามเพิ่นมาเทียมน่ะเมียเพิ่น้ส่วนเมียเพิ่นก็เก่าคนสิบ่นเพียมา
โอ
อืม
เทียม
อืม
มันก็สูบยาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเฝ้ามาแล้ว
สูบโอ้สูบยาได้ติ
สูบยาเนี่ยผู้ชาย
อื
เพิ่นเป็นผีเป็นผีมาเขาเจ้าเนี่ย
ม เออเขาค่อยนี่
นั่นล่ะ
อืม
เออ
เอาเจ้าเจ้าก็ถือเจ้าก็อยู่ดอกเพิ่นก็ถือดีแฮง
ติ
จ้ะเอาฟ้อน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 
เงินทองก็ไหลมาเทมา
อ่
เออ
มื้ออื่นมาเฮือนก็ไหลมาเทมาอีกครับเบิ่งเด้อสิบ่
า
ส
เสียข่อย
โอ้สาธุสาธุ
าธ
ยังพูดยัง
เนาะ
ุ
พูดลงหาให้ไหลมาเทมาเด้อสาธุเฮ็ดให้เพิ่น
สา
คือ
จ้ะ
ธุ